สวัสดีครับพี่น้องพ่อไปสุขุสุขคน สวัสดี เอฟ ซี ช่องลุงเก่งพาเลาะทุกท่านครับผม วันนี้ลุงเก่งพามาเบิ่งรถปั่นตีนตะขาบ ไทยเจริญการช่างครับพี่น้อง รถ แต่งสิ่งแต่งสวย วี ไอ พี ของป๋าทูนบันคู่ฟ้าครับพี่น้อง คันนี้ แกะเงินสดมาเลยครับพี่น้อง หนึ่งล้านแปดแสนบาท โอ้ยถือว่าจัดจ้านนะพี่น้อง ไทยเจริญการช่างนี่ อูเขานี่ของป๋าหน่วยนี่ถือว่าเป็นตำนานครับพี่น้อง ทุกยุคทุกสมัย ว่าถึงไทยเจริญการช่างนี่ ผู้ใดก็ฮู้จักอยู่ครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ ฮีโน่ พี สิบเอ็ด ครับผม อ่าลีดมาได้สามร้อยเศร้า ไปแท็กสามเหลี่ยมแปดสิบเส้น อ่าช่วงล่างสิบสอง เอช ที ครับพี่น้อง โซ่สี่สิบแปดข้อถือว่าจัดจ้านนะพี่น้อง สำหรับเจ้ารถปั้นตีนตะขาบ เอาลุงเก่งมากเกือบว่าท่าน จะมาสิแล้วแล้วพี่น้อง จิเบิดให้แล้วครับ โอ้ปาดเปียวเลี้ยวง่าย อ่าปลาหน่วยสร้างสรรค์ อ่ารถ คุณภาพ อ่ามาให้สาวกไทยเจริญได้ ได้ใส่ได้รับจ้างครับพี่น้อง ถือว่าแรงสั่งได้พี่น้อง ทีมงานปลาทุ่นบ้านคู่ฟ้า พนมไพรร้อยเอ็ดครับพี่น้อง สายลุยบกคุยหลายครับพี่น้อง จวดอย่างเดียว โอ้ปั่นละเอียดปั่นได้ เนียนครับพี่น้อง ส่วน ครับป๋าทูน อ่าป๋าทูนมาลงไปทายก่อนแล้วจังขึ้นมาคุยกัน <laughs> ได้ความอนุเคราะห์จากป๋าทูนก็ขอขอบพระคุณครับพี่น้อง ขอบคุณป๋าทูน ที่อนุเคราะห์ลุงเก่งให้ได้มาทายถ้ำ ฝากพี่น้อง กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง ช่องลุงเก่งพาเลาะ ถือว่าจัดจ้านสำหรับเจ้า คนดินตีนะครับไทยเจริญ สุดจัดแรงจริงน้องหนิงบอก ไปแล้วครับรถแรงแต่งสิ่งแต่งสวย วี ไอ พี ไทยเจริญการช่างแรงสั่งได้ครับพี่น้อง อูไทยเจริญการช่างนี่เป็นค่าย ชั้นนำของเมืองไทยครับพี่น้อง ไปใส่ ไผกะฮูจัก อยู่ใส่ไผกะฮูว่าเป็นของอูไทยเจริญการช่าง ไปสำหรับคลิปนี้ต้องขอลากันเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ